สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบกับทีมงาน ก.กิจเจริญบาดาลนะครับผม นำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่งอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ก็ได้มาเจาะอยู่วัดใกล้บ้านใหม่ชัยมงคลนะครับ ตำบลหนองซน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมของเรา ติดเขตบ้านแพง ใกล้ๆภูลังกานะครับผม วันนี้ก็เป็นบ่อขนาด 6 นิ้ว ลึก 65 เมตรนะครับผม ก็เป็นอันจบงานไปแล้วฮะ น้ำเกษตรของลูกค้า แรงๆกันเลยทีเดียว ก็ได้ทำการสำรวจด้วยเครื่อง AMT 300S หรือเครื่อง รีซีฟของเรานะฮะ บ่อนี้ลูกค้าเป็นอันพอใจมากฮะ น้ำเยอะเลยมหาศาล แถวนี้เป็นชั้นหินดานแดงฮะ แข็งนะครับ เตรียมพื้นที่เพื่อทำการเกษตรนะฮะ น้ำเยอะๆ เจาะด้วยรถใหญ่ รถแอร์ของเรานะฮะ น้ำสวยๆกันเลยทีเดียวนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาครับผม ทีมงาน ก.กิจเจริญบาดาล นำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่งของเรานะครับผม ก็จะเจาะอยู่ที่จังหวัดสกลนคร นครพนม อุดร บึงกาฬ มุกดาหาร หนองคายครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาฮะ แต่ละพื้นที่ก็เป็นพื้นที่ไม่เหมือนกันฮะ เป็นพื้นที่น้ำน้อย พื้นที่น้ำมาก พื้นที่หาน้ำยาก ไม่ใช่เห็นบ่อที่เขาเจาะลงคลิปนะฮะ เห็นน้ำแรงๆ แต่ตัวเองอยากได้น้ำแรง แต่ไปดูพื้นที่ตัวเองเป็นพื้นที่น้ำน้อย น้ำขาดน้ำ หรือพื้นที่หาน้ำยากนะฮะ อยากได้แรงๆ เหมือนเขาเป็นไปไม่ได้ฮะ ก็ต้องดูพื้นที่ตัวเองด้วยว่าเป็นพื้นที่แบบไหนนะครับผม ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อมาครับผม ทีมงาน ก.กิจเจริญบาดาล นำทีมโดยช่างต๋องบาดาลซิ่ง เป็นรถเจาะขนาดใหญ่ฮะ 6 ล้อแอร์ เครื่องเจาะไฮดรอลิก น้ำสวยๆ พุ่งๆ แรงๆ บ่อนี้ บ้านใหม่ชัยมงคล ตำบลหนองซน อำเภอนาทม จังหวัดนครพนมของเรานะฮะ จบสวยๆ อีกหนึ่งบ่อ บ่อขนาดนิ้วลึก 65 เมตร ลูกค้าไหนสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม เบอร์โทรด้านล่างคลิปนะครับ สวยๆ สำหรับนี้ก็ขอกราบลาครับ แล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผม บ๊ายบายครับ